ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้นะคะ เฮามาเบิ่งสวนผักกันนะคะ มาพ้อคุณป้านะคะ เพิ่นกำลังปลูกผักอยู่นะคะ ตอนนี้คุณป้าปลูกผักอีหยังเนาะนี่
ปลูกต้นหอมค่ะ
ปลูกต้นหอม
จ้า
โอ้ ปลูกได้โดนแล้วบ่คุณป้า
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
จ้า ปลูกหลายบ่ เฮาปลูกหลายบ่ เฮ็ดหลายบ่
ประมาณ 10 หนาน
โอ้ 10 แปลงเนาะ ประมาณ 10 แปลง
10 แปลง
จ้า
มีเดิ่นเท่านี้
โอ้ มีเดิ่นเท่านี้
มันน้อย
โอ้ ที่น้อยก็เลยปลูกนะ แต่ว่ากะมันกำลังขึ้นเนาะ
มันกำลังขึ้น
จ้า โดนปานใดนี่ เฮาเก็บเกี่ยวนี่
ประมาณ 2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง ยากบ่คะ
บ่ยาก
บ่ยาก เพราะว่ามันเป็นอีหยังที่เฮาเคยเฮ็ดแม่นบ่
เฮาเคยเฮ็ด
จ้า บัดเวลาเฮาเก็บเกี่ยวนี่ก็คือแม่ค้าแม่นบ่ เพิ่นมารับซื้อ
แม่ค้ามารับซื้ออยู่บ้าน
โอ้ แม่ค้ามารับซื้ออยู่บ้าน บ่ได้ไปขายตลาดให้มันยากเนาะ
บ่ค่ะ
จ้า
แต่แม่ค้ามารับซื้อ
โอ้ เฮาปลูกนี่ทั้งหอมทั้งชีแม่นบ่
ค่ะ
ปลูกใส่กันเลย
จ้ะ
ปลูกใส่กัน
ต้นหอมแล้วก็จังซี่ปลูกใส่กัน
โซนทางนั้น โซนทางนั้นเป็นอีหยังคะ เป็นต้น
เป็น
เป็นมัน มันเผาหรือว่ามันแก้วแม่นบ่
มันเผา
มันเผา โอ้ แต่ว่าภาษากลางเพิ่นเอิ้นมันแก้ว
ค่ะ
จ้า
เอิ้นแนวเดียวกันล่ะ
จ้า จ้ะ แต่ว่าตรงนั้นน่ะก็คือปลูกขาย ขายหัวมันบ่
ปลูกขายเม็ด
ปลูกขายเม็ด เอามันได้ดีกว่ากันบ่คะ
ฮะ
ได้ดีกว่ากันบ่ เฮาขายเม็ด
ขายเม็ดบ่
เฮาขายจ้า ขายโลละ
400 ปีนี้
โอ้ กิโลละ 400
จ้ะ
จ้า จ้า
โลละ 400
จ้า แสดงว่าราคาดีเนาะ
ค่ะ ราคาดีปีนี้
ราคาดี ค่ะ อันเฮาปลูกประมาณส่ำนี้นี่ มันสิได้จักกิโล ได้หลายบ่ ได้ฮอดบ่ 200 300 โล
บ่ฮอด
บ่ฮอด จ้ะ แต่ว่ามันก็ได้ดีอยู่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่ามันได้ดีนะ
จ้ะ เพราะว่าเฮาเสร็จจากอันนาข้าวแล้วเฮาก็บ่มีหยังเฮ็ดแม่นบ่
เฮาบ่มีหยังเฮ็ด อันเฮาเคยเฮ็ดจังซี่
ค่ะ
ค่ะ เฮาเคยเฮ็ด บ้านเฮาเคยเฮ็ดแนวนี้
จ้ะ
คันออกจากนาข้าวแล้วคือตัดตอเฟือง
ค่ะ
ตัดฟางเลยก็ลงปลูก
ค่ะ
บางหม่องเขาก็ปลูกข้าวโพด
ค่ะ
บางหม่องก็ปลูกมัน บางหม่องก็ปลูกผัก อยู่ทางเมืองแถวหมู่ 18 เขาเจ้าปลูกมันได้
มันแก้วนี่แม่นบ่ มันเผานี่แม่นบ่
ค่ะ
หลายแม่นบ่
หลาย นี่ อยู่หมู่ 18 นะ เขาปลูกขายหัว
ค่ะ ผักเฮานี่ อันผักเฮานี่คุณป้า อันประมาณนี้เฮารายได้เฮานี่ได้หลายบ่นี่ ต่อ 10 แปลงนี่
ราคาคือเดี๋ยวนี้มันก็ได้หลายอยู่ได้แหละ
บ่
10 แปลงนี่ก็ประมาณหมื่นอยู่แหละ
10 แปลงอันนี้ พี่น้องเบิ่ง 10 แปลงสั้นๆนะคะ ได้ประมาณเป็นหมื่น นับว่าก็เป็นรายได้เสริมหลังจากที่เฮาเฮ็ดนาข้าวเนาะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ จ้า
อยู่ดีมีแฮง อยู่ดี
ค่ะ อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะ
นะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งนะคะ ในเกษตรกรนะคะ พี่น้องที่เพิ่นหลังจากเก็บเกี่ยวนาข้าวแล้วนะคะ บ่ได้อยู่ว่างนะคะ สำหรับพื้นที่นะคะ ตรงนี้นะคะ นิดเดียวนะคะ เพิ่นก็ อ๋อ จ้า ค่ะ อ่ะ นะคะ พี่น้องเห็นบ่ และก็มีนี่โซนนี้นะคะ ที่เป็นมันเผานะคะ ภาษาอีสานเขาเจ้าเอิ้นว่ามันเผา แต่ว่าภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นว่ามันแก้วนะคะ อันนี้เพิ่นปลูกขายเม็ดนะคะ นี่ พื้นที่หน่อยๆนะคะ แต่ว่ากะบ่ได้ให้มันว่างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวนี่เราเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะ เพื่อสิปลูกต่อไป เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็คือความขยันนะคะ ของคุณป้านะคะ ลาวก็อายุหลายแล้ว แต่ว่าก็ยังแข็งแรง พี่น้องอยากเห็นบ่หน่วยมัน หน่วยของ ยังไง หน่วยของมันเผานะคะ ไป เดี๋ยวคุณย่าสิพาพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งอีกสวนสวนหนึ่งนะคะ เนาะ